คนที่ประกอบอาชีพกลางคืนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับไปทำงานนะคะเพราะว่าการเลื่อนเปิดไปอยู่ช่วงกลางเดือนหน้าในปี 2565 ดังนั้นเรื่องของการชดเชยเยียวยาเป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันทางสำนักงานประกันสังคมจะจ่ายเงินเยียวยาศิลปินนักดนตรีคนกลางคืน 5,000 บาทค่ะแต่จะเสนอเข้าครม.ในสัปดาห์หน้านะคะโอนเงินงวดแรกคาดว่าจะได้ในวันที่ 29 ธันวาคมนี้ส่วนใครที่ตกหล่นก็ขอให้เร่งส่งชื่อให้กับสมาคมเพื่อรับรองภายในวันที่ 14 มกราคมปีหน้าค่ะ นายบุญสงฆ์ทัพชัยยุทธเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมก็ได้เปิดเผยถึงการหารือร่วมกับผู้แทนสมาคมดนตรีและเครือข่ายคนบันเทิงกรณีการจัดทำโครงการเยียวยาผู้ประกันตนในกิจการสถานบันเทิงและผู้ประกอบอาชีพอิสระที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสถานบันเทิงซึ่งได้รับผลกระทบจากมาตรการของรัฐ เบื้องต้นกำหนดให้ผู้ประกันตนในกิจการดังกล่าวได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทต่อคนนะคะโดยผู้ที่ได้รับสิทธิเยียวยาจะต้องเป็นคนสัญชาติไทยเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 ทำงานในกิจการสถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะ ส่วนผู้ประกันตนตามมาตรา 39 และมาตรา 40 ต้องได้รับการรับรองจากสมาคมดนตรีแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือว่าสมาพันธ์เครือข่ายคนบันเทิงที่จดทะเบียนกับกระทรวงมหาดไทยหรือว่ากรมพัฒนาธุรกิจการค้าให้การรับรองภายในวันที่ 14 มกราคม 2565 ค่ะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 40 ก็ให้รีบสมัครเป็นผู้ประกันตนนะคะแล้วก็ชำระเงินสมทบให้ทันภายในวันที่ 14 มกราคม 2565 โดยให้ทางสมาคมรับรองภายใน 28 มกราคมหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เพจของกลุ่มสมาคมศิลปินกลางแจ้งค่ะ สำนักงานประกันสังคมจะดำเนินการโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรเลขประชาชน โดยจ่ายเงินเยียวยางวดแรก 29 ธันวาคมนี้นะคะตอนนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนนำเสนอเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของครม.ในวันที่ 21 ธันวาคมเบื้องต้นคาดว่าจะมีผู้ได้รับสิทธิ์ 130,000 คนค่ะ